เปิดสนามกองสลากพลัสสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของหัวจักรพิฆาต นครราชสีมายูไนเต็ด ขอเชิญชมได้ณบัดนี้
มาดูในส่วนของ line up ของเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ
ครับยืนตรงแสดงความเคารพด้วยเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ
มาในแผนสี่สามสาม นะครับโกเป็นราชศักดิ์บัวลภาเบอร์แปดนะครับ กองหลัง สี่ คนได้แก่ธนสันคำจริง สิทธิโชคเทคอมูลศิลวิทย์ภูถาวร แล้วก็โซโอมาเอะนะครับ กองกลาง สาม คนได้แก่ลพิพัฒน์อินประหลัดนะครับ อนุชาแก่นทองจันทร์อภิวัฒน์ชื่นบานนะครับ ส่วนหน้า สาม คนได้แก่ราฟาเอลโรดริเกสนะครับ อาบู บาก้านะครับณัฐพลยิ้มประดิษฐ์นะครับ มาในแผนการเล่น สี่สี่สาม นะครับ โค้ชก็เป็นปรัชญาสิทธินะครับ มาในส่วน line up ของทางนครราชสีมายูไนเต็ดนะครับ มาในแผนการเล่น สี่สี่สอง นะครับ ผู้รักษาประตูได้แต่ภูตะวันนะครับ กองหลัง สี่ คนได้แก่ชลสิทธิ์นนทวัฒน์ อาอาบูซิดนะครับ อาพิขออภัยนะครับ จอห์นผาน้อยวงศ์นะครับ กิติศักดิ์ธนดล อภิเดช นพรัตน์ เอกชัย แล้วก็ลาตีนะครับ ทาตีสีหานะครับผม
วันนี้เมืองเลยยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับแปดพบกับทีมนครราชสีมา ทีมอันดับสิบเอ็ดนะครับเกมเริ่มแล้วนะครับ เสียสมาธินะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วครับ เปิดเข้าไป โอ้โหตกใจพอสมควรนะครับเข้าข้างตาข่ายครับ เป็นลูกฉลับนะครับ ลาฟาเอลครับเล่นกัน หนึ่งสอง หลุดเลยครับเอาละครับตอนนี้มีพื้นที่จะดูครับว่ามีของไหมเมืองเลยยูไนเต็ดมีของไหมมีของไหมแม่ไหลมาให้กับลาฟาเอลต้องพลิกหลบมีอีกทีนะครับเปิดเข้าไปติด แม่ตอนซ้อมนี่ เปิดดีนะครับ ลาฟา ลาฟาเอลโอ้ย เอาละครับ ได้เวลาปลดล็อกแล้วนะครับสำหรับเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับบอลยังอยู่ในการครอบครองของเมืองเลยยูไนเต็ดอยู่นะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นนั้นว่าเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับเอาชนะนครราชสีมายูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ